สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยวันนี้เด็กๆจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูฐิติรัตน์ ธนาชโยดมหรือว่าคุณครูจอยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นการเริ่มเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรกนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องแรกที่เราจะพบเจอกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ จากภาพเด็กๆเห็นไหมคะว่า เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 สังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เห็นเด็กชายใช่ไหมคะ กำลังทำการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเนื้อหาบทเรียนสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้และแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ในที่นี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ธงสีเหลืองๆเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ประเภทที่สองคือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือธงสีน้ำเงินถูกต้องค่ะ และประเภทที่สามคือจิตวิทยาศาสตร์คือธงสีแดงอมชมพูนะคะ มีอยู่สามประเภทด้วยกันนะคะ รวมกันนี้เราเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาดูประเภทแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ประเภทแรกนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ คือขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งใช้ในการค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จะประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนค่ะ เด็กๆจำ ห้า ขั้นตอนนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบหลังเรียนค่ะ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราเรียกว่าเป็นขั้นตอนการระบุปัญหา การระบุปัญหาหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการตั้งคำถามนะคะ เป็นการตั้งคำถามที่เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆ ซึ่งการสังเกตควรกระทำอย่างละเอียดรอบคอบ มาค่ะ เด็กๆมาสังเกตภาพที่อยู่ด้านขวามือ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย คุณครูให้เวลา ยี่สิบ วินาที สังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตให้ได้มากที่สุด อ่า บางคนบอกว่าคุณครูขาหนูสังเกตเห็นแอปเปิลวางอยู่บนโต๊ะ หนึ่ง สอง คุณครูครับ ผมสังเกตเห็นว่าแอปเปิลลูกหนึ่งเป็นลูกที่สมบูรณ์ ส่วนด้านข้างของลูกแอปเปิลมีแอปเปิลที่ถูกผ่าไว้อยู่บนจาน อ่า คนที่สามบอกว่า เอ๊ะ ฉันสังเกตเห็นแอปเปิลที่ถูกผ่าไว้ เป็นไงคะ ปกติเราปอกแอปเปิลที่บ้าน มีสีแบบนี้ไหมเอ่ย อันเนี้ยก็คือเป็นปัญหาที่เราสามารถตั้งจากการสังเกตนะคะ ในที่นี้สังเกตจากภาพเนาะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเด็กชายคนนี้เขาตั้งคำถามหรือระบุปัญหาได้ว่าอย่างไร อ่า เด็กผู้ชายคนนี้ตั้งคำถามว่าทำไมแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วจึงมีสีเปลี่ยนไป อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ระบุปัญหา มาดูขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นตอนที่สองคือเป็นการตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐานคือการคาดคะเนคำตอบ เราจะต้องเดาคำตอบไว้ว่า เอ๊ะ คำตอบของคำถามนั้น จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ โดยเราสามารถใช้ความรู้เดิมมาช่วยในการคาดคะเนคำตอบได้ เด็กๆลองคาดคะเนดูสิคะ ว่าแอปเปิลที่ปอกเปลือกทิ้งไว้เนี่ย เปลี่ยนสีได้เพราะอะไร เด็กๆลองคิดคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะคิดออกไหมเอ่ย เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรกันนะ ทำไมแอปเปิลที่ปอกเปลือกทิ้งไว้ถึงเปลี่ยนสี อ่ะ มาดูเฉลยที่เด็กชายคนนี้ตั้งสมมติฐานกันค่ะ เด็กชายคนนี้คิดว่า แอปเปิลที่ไม่มีเปลือก จะทำให้เนื้อแอปเปิลมีสีเปลี่ยนไป เอ๊ะ ใช่ไหมนะ ถ้าเป็นผลเหมือนเดิมเนี่ย สีเปลี่ยนไหมคะเด็กๆ สีไม่เปลี่ยน แต่พอผ่าแอปเปิลออกปุ๊บ ปอกเปลือกออกปุ๊บ สีเปลี่ยน เขาก็เลยคาดว่าคาดคะเนว่า เป็นเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันไม่มีเปลือก จึงทำให้เนื้อแอปเปิลมันเปลี่ยนสี อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งทวนกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อกี้ระบุปัญหา ขั้นตอนที่สองตั้งสมมติฐาน มาดูขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลเราอาจจะใช้ด้วยวิธีการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การสังเกต การออกไปสำรวจ การทดลอง การค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ นะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราก็ทำการจดบันทึกข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบ อ่ะ เด็กๆคะ เรามาดูกันว่าเด็กชายคนนี้รวบรวมข้อมูลได้อย่างไรบ้าง อ่ะ น้องเขาบอกว่า เขา ลองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีของเนื้อแอปเปิลนะคะ เด็กชายคนนี้รวบรวมข้อมูลโดยวิธีไหนคะ สืบค้นข้อมูล เขาใช้อะไรเอ่ย อ่า คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ในที่นี้ใช้การสืบค้นข้อมูลอาจจะผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ขั้นตอนที่สี่แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลนั่นก็คือเมื่อหลังจากที่เราได้ข้อมูลเมื่อกี้แล้วนะคะ จากการสืบค้นข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆแล้ว เราก็นำข้อมูลที่เราได้มาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่ง เราก็ต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลว่าแหล่งข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ ในที่นี้ เขาไปหาข้อมูลได้ว่าเมื่อเราปอกเปลือกออก จะทำให้เนื้อแอปเปิลสัมผัสกับแก๊สออกซิเจน ในอากาศ จนเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิลนะคะ จึงส่งผลให้เนื้อของแอปเปิลเปลี่ยนจากสีเหลืองอ่อนเป็นสีน้ำตาลคล้ำได้นะคะ ในที่นี้เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะว่า ออกซิเจนในอากาศจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิลนะคะ สารเคมีกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายในการรับประทานแต่อย่างใดนะคะ ทบทวนวิธีการขั้นที่หนึ่งเมื่อกี้ ระบุปัญหา สอง ตั้งสมมติฐาน สาม เมื่อกี้อะไรคะ รวบรวมข้อมูล สี่ คือ วิเคราะห์ข้อมูล และห้า สุดท้าย คือการสรุปผลนะคะ การสรุปผลจึงเป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เพื่อตรวจสอบว่า ข้อมูลที่เราหาได้ ข้อมูลที่เราวิเคราะห์ได้ ตรงกับคำตอบที่เราได้คาดคะเนคำตอบไว้ในขั้นที่สองหรือไม่นะคะ แล้วเราสามารถนำข้อมูลที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่ะ ในที่นี้สรุปผลได้ว่าอย่างไรเอ่ย อ่ะ สรุปผลได้ว่า หากเราปอกเปลือกแอปเปิลทิ้งไว้ แล้วสีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไป นั่นเกิดจากแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศ ทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิล จึงทำให้สีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไปได้นะคะ ปอกทิ้งไว้อาจจะทำให้เนื้อแอปเปิลเปลี่ยนสีนะคะ และเรายังสามารถป้องกันไม่ให้สีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไปได้นะคะ โดยให้นำแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วไปแช่ในน้ำเกลือสักครู่หนึ่งนะคะ จะสามารถช่วยให้แอปเปิลเวลาเราปอกทิ้งไว้ไม่เปลี่ยนสีได้อ่ะ เด็กๆลองช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำที่บ้านนะคะ ลอง เป็นวิธีการทดลองที่ง่ายๆสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่า ถ้า ลูกหนึ่ง เราปอกเปลือกโดยที่เราไม่เอาแช่น้ำเกลือจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร แล้วอีกลูกหนึ่งหรืออีก ครึ่งซีกก็ได้ เอาไปแช่น้ำเกลือแล้วลองดูความแตกต่างระหว่างสีนะคะ วิธีการทดลองนี้ง่ายๆสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ อีกหนึ่งครั้งวิธีการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ระบุปัญหา ขั้นตอนที่สองคือ ตั้งสมมติฐาน ขั้นตอนที่สามคือ รวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สี่คือวิเคราะห์ข้อมูลและขั้นตอนที่ห้าสรุปผลนั่นเองค่ะ ห้า วิธีการนี้เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีห้าขั้นตอนนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร ขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามหรือระบุปัญหานะคะ ขั้นที่สองคือการคาดคะเนคำตอบหรือตั้งสมมติฐานนั่นเอง ขั้นตอนที่สามคือการรวบรวมข้อมูลที่ได้นะคะ เราจะต้องมีการสังเกตและจดบันทึกด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตความแตกต่างนะคะ มีสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม เด็กๆเห็นความแตกต่างไหมเอ่ย เอามาสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างการให้อาหารด้วยโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่ห้าคือขั้นตอนการสรุปผลนั่นเองค่ะ จะสรุปผลได้ว่าโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลูกกุ้งเจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย จบไปแล้วสำหรับวิดีโอคลิปนะคะ ในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนนะคะ ไปต่อค่ะ คุณครูขึ้นประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สองก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร คือความสามารถและความชำนาญในการค้นหาคำตอบ และการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะว่าจะช่วยให้เราหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบและมีความถูกต้อง แบ่งออกเป็นสองขั้น รวมกันมีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะนะคะ แบ่งออกเป็นสองขั้นรวมกันมี สิบสี่ ทักษะ อันดับแรก ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานมีอยู่ แปด ทักษะ ทักษะที่หนึ่ง การสังเกต ทักษะที่สอง ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะที่สาม เราเรียกว่าทักษะการวัด ทักษะที่สี่คือทักษะการใช้จำนวน ทักษะที่ห้า ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะที่หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูล ทักษะที่เจ็ด ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และทักษะที่แปด ทักษะการพยากรณ์ค่ะ ขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะนะคะ การสังเกต การจำแนกประเภท ทักษะการวัด ทักษะการใช้จำนวน ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และสุดท้ายทักษะการพยากรณ์นะคะ อันนี้คือขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะ ต่อไป ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ทักษะ ทักษะที่หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะที่สอง ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทักษะที่สาม ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ทักษะที่สี่ ทักษะการทดลอง ทักษะที่ห้า ทักษะการตีความหมายของข้อมูลและลงข้อสรุป ทักษะสุดท้ายคือทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ ถ้าทักถ้าทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมจะมีอยู่ หก ทักษะ แต่ถ้าเป็นทักษะขั้นพื้นฐานจะมีอยู่ แปด ทักษะนะคะ ประเภทที่สามคือจิตวิทยาศาสตร์ เอ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไร จิตที่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์อย่างนี้ใช่หรือเปล่าเนาะ เรามาดูความหมายกันค่ะ จิตวิทยาศาสตร์คือลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคล ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาเรื่องต่างๆทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถมีได้หลายลักษณะยกตัวอย่างเช่น ความใจกว้าง เป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็น ผู้อื่นรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆอยู่เสมอ นะคะ เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ มีการวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลที่นำมาใช้ให้รอบคอบก่อนตัดสินใจก่อนที่จะเชื่อข้อมูลที่เราได้มานะคะ เป็นคนมีเหตุผล เป็นบุคคลที่ยอมรับในคำอธิบายเมื่อเรามีหลักฐานหรือไปพบเจอหลักฐานหรือข้อมูลที่ มีการมาสนับสนุนข้อมูลที่ได้อย่างเพียงพอนะคะ เป็นบุคคลที่มีความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรค หรือถ้าเกิด พบเจอกับความล้มเหลว จะลุกขึ้นสู้ มีความแน่วแน่ในการหาคำตอบจนกว่าจะได้คำตอบหรือได้ข้อมูลนะคะ ออกมาเป็นคนมีความเพียรพยายามอดทนนั่นเอง ลักษณะต่อไปเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบ ซึ่ง ความรับผิดชอบนี้นะคะ เด็กๆทุกคนควรจะมีนะคะ ไม่ละเลยหรือหลีกเลี่ยงงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะมีการบ้านแบบในแบบฝึกหัดให้เด็กๆด้วยเป็นการฝึกความรับผิดชอบนะคะ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยทั้งหลายของคุณครู สุดท้ายค่ะ ความซื่อสัตย์ จะต้องเป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกข้อมูลต่างๆตามความเป็นจริง สังเกตอย่างไรได้ข้อมูลอย่างไรให้บันทึกข้อมูลอย่างนั้น ห้ามให้เกิดความลำเอียงหรือมีอคติต่อข้อมูลนะคะ นั่นเอง อ้าว จบไปแล้วนะคะสำหรับ เนื้อหาของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในแบบในหนังสือแบบฝึกหัดที่เด็กๆได้รับนะคะ แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มที่หนึ่งที่ปกเป็นแม่เหล็กนะคะ สีเขียว นะคะ สีเขียวม่วงนะคะ หน้าที่สองถึงหน้าที่สี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด ให้นะคะ แล้วหลังจากเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย